ว่านว่าเปิดมาตัวแรกแน่เลยทอง เพราะว่ามันไม่ค่อยให้ว่านลุ้นเท่าไหร่
เนี่ยมึงอยากได้คอนเทนต์ใช่ไหมอ่ะกูได้ละ
อยู่
แทงสวนสิครับ
แทงสวนแทงสวนสิครับ
เอ้ย เอาไงกูเปิดก่อนเนาะ
นะ ใช่ลงเปิดก่อนเลย
ตัวก่อนเลย
จะเปิดอะไรก่อนเอาตัวก่อนเลยอ่ะ40 โลเขาออกแล้วอ่ะ
ไปจบจบไป
ออกแล้วแหละเออมันก็ต้องจบที่ตรงเนี้ยให้มันจบที่ตรงนี้ไง
เออ เออ
เพราะว่าตรงตู้เนี้ยยังไงก็ไม่สนุก มึงว่าจะได้เบิ้ลเหมือนผ่อนใครปะ
ไม่มีทาง
เฮ้ยแต่มันแกล้งลุงมาสองสามรอบแล้วนะเกนจินอ่ะ
ไม่มีทาง
เนี่ยขนาดเนี้ยยังแกล้งเลยโลที่เท่าไหร่เนี่ย
สุดท้ายอ่ะ
10ปะเนี่ยอ๋อโลที่เก้า
โลที่เก้า
<laughs> เย่มาก
เป็นไง
ก็ ฮะเป็นไงอะไรเราก็มีการันตีไง ต้องไปลุ้นนู่นน่ะตัวอาวุธหนัก รอดูเลยตัวอาวุธเนี่ยหันษาสุดแล้ว
โดย
ไปเลยลุย
อันนี้คืออัดแล้วใช่ไหม
อัดแล้วอัดอยู่อัดอยู่
อะไร โอโกโลโอเค
โกโล
มาไงวะ
โกโลโกโลคืออะไรลุงคือตัวถือธนู
พูดทำแมวอะไรนะ กูสั่งเงียบแล้วนะ
ไปเลยลูกไปเลย ไปต่อเลยยาวๆวันเนี้ย โกโลมาอ๋อรอบนี้น่าจะออกหน้าตู้แต่ไม่รู้อะไรอยากได้อะไรอาวุธสีดำ
อืม อยากได้ดาบ
เฮ้ยนี่พูดปุ๊บมาปั๊บเลย
เออ
ปากก็รู้ พูดปุ๊บออกปั๊บพูดปั๊บออกปุ๊บพูดปุ๊บออกปั๊บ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 ปุ๊บปุ๊บ
ไปต่อ
ต่อ ออกแค่ดาบมันจะไปอะไรนะ อืม อืม วิพูดว่าอยากได้ดาบก็ออกมาสองเล่มเลยว่ะมันจะเกินปุยมุย
ไป
ทุยสามปะ
สาม
สามเลยสามเฮ้ยสี่แล้วอะ
สี่
ขาดห้าเลยไหม
เออ
อุ้ย ดาบสามเล่ม ว้าว
ขอ ขอหอกมั่งก็ได้นะ
ไม่รู้ขอแลกมาหอกแลนมาเลยเฮ้ยยังงงอยู่มีสะสมโลยังปะตรงอะ
ไม่แน่ใจ
อืม สุ่มมา10 20 30สี่รอบนี้โลที่40โลละ
สี่ 40มาไงอ่ะหอกจริง
ออกจริงเฮ้ยดาบใหญ่ด้วย ออกเลยอ่ะกำลังจะบอกว่าเอ้ยออกตัวสี่ดาวหลุดเหล่ซะด้วย รอบหน้าน่าจะมาแต่ดาบใหญ่สี่ดาวมาก่อน มีขัดช้าพอจังเลยวะ
เออมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอก่อนจะหยุดอ่ะ เฮ้ยเอาไว้ยาบ้านยา เฮ้ย ยัง ยังอยู่เหรอ เฮ้ยมึงลึกจังวะ เฮ้ย
เชี่ย
ก็ลุงขอแล้วว่าไม่ขอเป็นธนูนะ
เออโอเค
ขอหลุดอะไรก็ได้แต่ไม่ขอเป็นธนูไง
ไม่ผิด โอเค
เออ
ขอบใจ
ก็ไม่ได้ออกธนูแล้วไง ออกทองต่อเลยปะล่ะอย่า เมื่อกี้หลุด
แล้วกูจะเอาดาบอาคอให้ใครถือวะ
ขัดไหมมี อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มีฉิงฉิงขาดให้ฉิงฉิงไง
เอาหมดแล้วนี่
หมดละ
แรก เปิดตรงนั้นเลย
ตัวไหนก่อน
ขอหอก เปิดอาวุธก่อน ไม่เปิดตัว ยังไม่เปิดตัวขอเปิดอาวุธก่อน
เสร็จไปแล้วใช่ปะ
เสร็จไปแล้ว โอเคเรียบร้อยเริ่มเลย 25 35โลเอ้ยไม่ใช่ดิ โลที่30แล้ว ขออะไรก็ได้ฮะ ไม่ซีเรียสแต่ขอหน้าตู้นะ40อุ้ยได้สองเล่มซะด้วย40 50อุ้ย ซอฟพิตี้อยู่ที่เท่าไหร่
มารีรันก็ได้ตู้มุดอ่ะ ใช้เดสแมทไปก่อน
หกสิบ ก็หอกเมืองกันเดียวกันไงเมื่อกี้
มาเถอะ
70 70แล้ววะ
เออ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่สักอย่างเลยไอ้ ลูก
เป็นไง ไอสัตว์ดวงกูเป็นไง
เธอดู
แล้วไม่ให้กูลุ้นเลย
ไม่ให้ลุ้นเลยไม่ให้ลุ้นไม่เท่าไหร่อ่ะลุงลองกดต่อไปดูก็ได้ ไม่ให้ลุ้นไม่เท่าไหร่เธอจำสีเมื่อกี้ไว้นะเมื่อกี้มันสีฟ้านะ ไอ้ยี่บาย ของหนูค่ะ ของหนูให้ลุงซูมอ่ะธนูสีฟ้านะลุงกดออกสิ ของแท้แท้วะ นัดตู้ธนูสีแดง ไม่ใช่ ลุงอันนั้นว่านมีแล้วว่านก็ให้น้อง
เราจะได้รู้แบบมันหมูส่งเราดี
เอาไงเอาไงให้กูต่อ
ต่อเลยต่อเลย สุ่มต่อเลย
ไม่
ว่าเตรียมโลไว้พออยู่
ไม่กลัว อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ย ออกเลย
ได้ไหมนะถ้า ลองอีกรอบ
เฮ้ยแต่มันจะออกอะไรอ่ะ
อ่ะ
ป้าลุงไปดูละครต่อเอาให้หมด เอาให้วาดลมละลายเลย
เอาไป เอาไป เอาไปจบๆนะ
จบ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  จบเลยจบเลย
80 โลสองทอง
80 โลส่งเธอขอบจกแล้วด้วยอ่ะ ไปเลย กลัวแล้ว สุดยอดสุดยอดลุง ตายตาหลับแล้ว
แล้วทำไมไอดีตัวเองไม่เป็นอย่างนี้
เปิดตัวละครต่อเลยก็ได้ ตัวละครขอเอาน้องคนนั้นมาเรียกได้ไหม เอาชื่ออะไรวะเฟอร์มิเนตเปลี่ยนเป็นเฟอร์มิเนต
คนไหนอะ
อันนี้ตั้งแก้เคล็ดไว้เฟอร์มิเนตอันนั้นลินเนต เน็ตเน็ตเหมือนกันแหละ น้ำตาจะไหลเลย เอาให้หมดอ่ะได้ซีหนึ่งได้ก็ดี
กูอะ กูอะ กูอะน้ำตาจะไหล ไป มีกดไว้มั้งปะ
ไม่ได้เหมือนจะมีไว้ประมาณ20 โลเหมือนกันอันเนี้ยไม่แน่ใจว่ะ เหมือนจะพยายามเปิดหาใครสักคนอยู่มั้งตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้แล้วก็เลยแบบเออพอก่อนก็ได้วะ
อ่ะ
เฟอร์มิเนต
ก็เฟอร์มิเนตก็เฟอร์มิเนตมาเหมือนกัน
มา ก็ดีก็ดีในนั้นอะเปิดตัวไหนก็ได้บอกเลยเพราะถ้าเปิดตัวละครว่านแบบภาษีอย่างดีอะ
ไป
เปิดมันวะเปิดมันวะโลเก็บไว้เยอะแม่งเปิดมันสัตว์เลย20อ่ะตีไปก่อนว่า20ตอนเนี้ยเฮ้ยดีดีดียังไม่เต็ม อยากได้อยู่ตอนเนี้ย อยากแบบซีหกกับเขาบ้างอะตอนเนี้ย
จะได้แบบโอกาสนานๆหน่อย
คุยกันนานๆ ค่ะ20 30นับแบบ ไม่รู้ว่ามีสุ่มไว้กี่โลก็นับไปกันเลยนับใหม่เลยก็ได้30โลก็ยังไม่มาเอาเซียงหลิงสักตัวได้ไหมหรือจะมาทุกตัวเลยก็ได้นะในตู้ <laughs> ผมมีเน็ตไหมแก ผมมีเน็ต ไม่เป็นไรซียังไม่เต็มเรายังเปิดได้อยู่
ไปต่อ
40
มาเถอะ
ยัง น่าจะโลหน้าไหมถ้ามี20โลอยู่แล้วว่าน่าจะโลหน้าน่าจะมา
น่าจะน่า
โอ้มีเด็กอยู่แล้วอะ
กูว่าหกแน่
<laughs> เอาหกก็ได้หกก็ดี ดีไหมนะ50เอ้ยยัง
ฮะ ยังอีกเหรอเฮียลึกจังวะ
ยังยัง
อ่ะ
เฮ้ยมาครบทุกตัวแล้วหน้าสี่ดาว ยังไม่มีหลุดเลยนะ
แล้วมึงพูดทำไม
<laughs> ต้องแก้เคล็ดไว้แล้วมันไม่น่าจะหลุดหรอก เฮ้ยดีดีดีชอบชอบ นี่วันนี้ลงมือดีเว้ยเปิดได้สี่ดาวเยอะเยอะมากอ่ะ
ไม่ใช ไม่ไม่ใช่ไอดีกูไง
60โลน่าจะออกแล้วไหม ยังอีกเหรอแปลว่าไม่มีโลไม่ได้สมไม่น่าจะได้สมใบมั้งถ้า60โลยังไม่มานะ
เดี๋ยวชิบหาย
ไม่กลัวจังอุ้ย อุ้ย คุยเอาว่า คำนี้มาแล้วลุงหลุดแต่ว่ารอบหน้าต้องออกตัวหน้าตู้ไว้ลุง
กูจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้น
เอาเอาอีก เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
เฮียเฮีย
เจ็ดแล้ว
เฮีย
กูให้เซียวซีสองกูมามึงไม่ให้ขายกูทำอะไรแล้วมั้ง เฮ้ยเอาเต็มแล้วมั้งนี่ใช่แล้ว 70โลแล้วอะเธอ ว่านว่าเปิดมาตัวแรกแน่เลยทอง เพราะว่ามันไม่ค่อยให้ว่านลุ้นเท่าไหร่80
ไปตั้งแต่ เรา
แล้วมึงจะทักคำแปะอะไรวะ
ไปยึดติดอยู่
กู อยู่เมื่อกี้ว่าต่อทองอ่ะออกแน่เมื่อกี้ก็พูดมันมาตัวแรกแน่เลยเว้ยลุง ว่านว่าเปิดมาตัวแรกแน่เลยทอง
ธาตุไฟ สีแดงดำ
คาดไฟ ใช่ ใช่ แค่แกถืออาวุธผิดไง
กับผิดเพศ
นิดนึง โอ้ยมืออีกแล้ว
โอ้ย เหี้ย
แข่งกัน สักคนอ่ะ ไม่ดีลุงว่านก็เดย่าลุงอะแหละ โอ้ย
นี่ลูกมึงสีเท่าไหร่แล้วเนี่ยไอสัตว์กูถามจริง
โม ซี ซีสามเนี่ยซีที่สามแล้วเนี่ย ซีสามแล้ว โอ้
ไปต่อไหม หรือยังไง
ไปต่อไปต่อเอาให้หมดเลยเก็บไว้เพื่อเปิด Arlecchino ทั้งนั้นอ่ะอันเนี้ย เปิดได้เปิดได้ตัวหนึ่งก็ดี เปย์อยู่แล้ว Arlecchino อะ <laughs> น้ำตาจะไหล If I
เนี่ยมึงอยากได้คอนเทนต์ใช่ไหมอ่ะกูได้ละ
you อยากได้คอนเทนต์ใช่ไหม
กูสั่งนั่งเงียบนะกูไม่พูดที่อะไรเลยเปิดอย่างนี้
ก็ ก็ขนาดแบบไม่ได้บอกนะว่าตั้งตัวอะไรแก้เคล็ดไว้แล้วอะ